ที่ยี่สิบ ตุลา กันยาตุลา แป๊บเดียวก็ผ่านมาเป็นเดือนสำหรับผู้ทำงาน ปลดระวางกับ อยู่มาได้เป็นเดือนเริ่มสิ เข้ารูปเข้ารอยสำหรับผู้เกษียณ สามสิบกันยามื้อสุดท้ายของข้าราชการปกติ วันเกษียณ เมื่อนั้นนายอำเภออดีตนายอำเภอก็มาเยี่ยมบอกว่าเกษียณแล้ว เรียกได้ว่า ข้าราชการหกสิบเขาเกษียณ ระหว่างญาติโยมทั่วไปหกสิบ ก็ ปลงวางภาระ กิจการงานที่เคยทำเป็นปกติก็เรียกว่าสิ้นสุดยุติเดี๋ยวเกษียณ แต่สำหรับชีวิตของพระ มันก็จะเริ่ม เริ่มขยับออก เริ่มทำงานเริ่มใส่งาน <coughs> มันกลับกัน สมัยบวชใหม่ๆอาจารย์เพิ่นเว้า บวชไปบวชไป อยู่ไปอยู่ไปว่าถ้าบ่สึกเดี๋ยวก็ไปนั่งหัวแถวจนได้เพิ่นว่าเพราะทั้งเทิงมันก็ หมักใหม่อวย ผู้นั้นหมดไปผู้นี้หมดไป เลื่อนกันไปเรื่อยเลื่อนกันไปเรื่อยจนกระทั่งได้นั่งหัวแถวต้องมอง คราวหนึ่งอีกบางคราวเพิ่นก็เว้าเรื่อง ความรู้สึกของคน เห็นปลาตัวใหญ่บ่ได้ว่าปลาเฒ่า แฮ่งใหญ่เท่าใดแฮ่งมัก โอ้ยปลาเฒ่าแล้วบ่เอาดอกบ่ได้ว่า อันนี้พระชราภาพพระผู้เฒ่า แฮ่งเฒ่าแฮ่งมักคือกันกับปลาตัวใหญ่ล่ะเพิ่นว่า พระผู้เฒ่าพระผู้ใหญ่บ่ไหวเฒ่าโพดแก่โพดเฒ่าโพดบ่เอาดอก แฮ่งแต่เหลื่อมใสศรัทธาแฮ่งแต่หุ่มหอม มันได้จะเข้าใกล้ เลยกลับกัน ก็ได้ไป ลุ่มไปล้อมหุ่มหอมเพิ่น อัธยาศัยของพระก็มีความเมตตาเป็นที่ตั้ง อยู่กับความเมตตากรุณาเป็นที่ตั้ง ลูกหลานไปก็เลย ลงพลังไป บั่นทอนไปมื้อละเล็กมื้อละน้อย ผู้นั้นไปผู้นี้ไปไปมาหาสู่ ไปด้วยธุระไปด้วยความศรัทธาเลื่อมใส ไปเสพไปกินไปดื่มไปกิน พ่อเจ้าของได้ รับ รสพระธรรม อรรถธรรมตามสมควรแล้วก็ส่วนกันกลับ คำเว้ามักสิได้ยินสำหรับผู้ ลงมาจากกุฏิพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ไปทางเฮาให้หลวงปู่เพิ่นได้พัก เจ้าของพ่อเหรอเจ้าของอิ่มเหรอ มาโดนเหรอ ส่วนกันเมื่อไปทางเฮาให้หลวงปู่เพิ่นได้พัก ผู้นั้นก็บอกผู้นั้นผู้นี้ก็บอกผู้นี้ผลสุดท้ายบอบช้ำนั่นเนาะ ครูบาอาจารย์ส่วนหลาย ถ้าบ่ได้เอา กฎเกณฑ์กฎระเบียบกันไปซอยกันประทับประทางซอยกันดูแลรักษายากที่สิ อยู่ใน ที่ร่างอย่างยืนต่อไป เพราะว่าอย่างเพราะธรรมชาติของธาตุขันธ์ ความชราภาพทุพพลภาพอยู่ในสภาพที่ว่าค่อยต้องประคบประงม นะลักษณะว่าพระผู้ใหญ่พระผู้เฒ่า ก็จะได้มีกติกากฎเกณฑ์ วางไว้ ห้าม รบกวนเวลาเท่านั้นเวลาเท่านั้น เป็นเวลาเวลาจึงได้เห็น ติดบอร์ดติดป้ายไว้ตามวัดว่าอาวาสของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ทุกคน สำหรับ ปกป้อง เพื่ออย่างเพื่อประโยชน์ของมหาชนมวลมหาชนในการข้างหน้า เพราะเป็นที่พึ่งพาอาศัยเป็นร่มโพธิ์ร่มไทรของลูกของหลานนะเพิ่นว่าซั่น นะวันนี้ก็เว้าถึงกาลสมัยวันคืนเดือนปี ความถูกใจบ่ถูกใจพอใจบ่พอใจแล้วแต่อยู่สถานะยิ่งทุกมื้อนี่เป็น สังคม สื่อสารข่าวสาร เรื่อง ทั่วโลก เรื่องทั้งโลกทั่วโลกส่วนหลาย สิรับรู้กันโดยเร็วพลันเพราะบ่ได้มีการยืดเยื้อคืออย่างแต่ก่อนแต่ก่อนก็สิส่ง โทรสารโทรเลข ก็สิส่งข่าวสารถึงกันได้ ใช้เวลาเป็น เนิ่นนานเป็น วันเป็นเดือนก็มียิ่งย้อนเข้าไป ข้างโบราณเข้าไปอีกแห่งนักใส่ การสื่อสารโดย ภาษาลาสิงห์พุ่น ใส่ม้าเร็วใส่นกพิราบพุ่นไกลกันเข้าไปอีก แน่นอนบ่แน่นอนก็เป็นอีกคติหนึ่งเพราะอุปสรรคหลายแนว ต่อมาจึงได้มีระบบโทรเลขโทรสารขึ้นมาผ่านมาทุกมื้อก็กลายเป็นโทรคมนาคมที่ว่า สี่จี ห้าจี เข้าไปอีกเร็ว สื่อสารหลายทางสวนทางกัน ไฟเบอร์ออปติกใส่ คลื่น เว็บ ยิ่งขึ้นดาวเทียม ทั่วโลกก็เลยเป็นคณะเดียวกันหมดในเวลานี้ อยู่ย่อมใดของโลกคอยมีเบียดมีฐานมีสัญญาณของ เว็บของคลื่นสามารถที่ ส่งข่าวสารถึงกันและกันได้ทันท่วงที นั่นแหละสิ่งที่ได้รับสาระที่ได้รับเป็นสาร สารที่เป็น สิ่งที่เราเป็นการสื่อออกมาเพื่ออย่าง เพื่อรับทราบรับรู้เรื่องราวต่างๆแล้วก็สิมาประยุกต์ใช้ ประโยชน์กันหลาย มองทางประโยชน์ เพราะอย่างเพราะความรวดเร็วของการสื่อการสาร สื่อสารกันขึ้นไปให้ได้รับรู้รับทราบเพื่อจะได้ตระเตรียม ตระเตรียมความพร้อมอย่าง เขาประกาศกรมอุตุเขาประกาศ เวลานี้แถว ละแวกเฮาสินอนใจก็ยังบ่ทันได้เพราะหยังเพราะมันยังมี กลิ่นอายของฝนอยู่ทะเลอยู่น่ะเห็นบ่ ยอมความกดอากาศต่ำ มัน รวมตัวกันอยู่ยังบ่ไว้ใจมันสิพัฒนาเป็นพายุซ้ำใด อยู่ในมหาสมุทรพุ่น ทิศทางเขาก็ว่ามากสั่นๆนั่นเรียกว่าการพยากรณ์ระบบพยากรณ์อากาศ ก็มีน่าเชื่อถือเพราะ เขาพยากรณ์ไปตามข้อมูลสถิติภาพถ่ายทางดาวเทียม ส่งต่อให้กันระหว่างดาวเทียมดวงนั้นดาวเทียมดวงนี้ ข้อมูลข่าวสารแต่ละชาติแต่ละประเทศ มีการแชร์ความ รู้ให้กันเพราะอย่างเพราะ สัมพันธภาพมิตรไมตรีต่อกัน ในลักษณะการเชื่อมโยงเครือข่าย เพื่อประโยชน์ของมวลมนุษยชาติ มนุษยชาติมีประโยชน์ร่วมกันจากการ บริโภคใส่ซอย เพื่อสิ บอกข่าวสารให้ไว้การตระเตรียมเตรียมความพร้อม การป้องกันก็สิเกิดครับเพราะประมาท ถ้าประมาทผู้นอนจมนอน จมอยู่หันก็สิ คือว่าบ่เป็นหยัง ผลสุดท้ายกับ ภัยพิบัติขึ้นมา โดยเฉพาะอุทกภัย เวลานี้ก็ยัง ส่วนหลายก็เริ่มเกินแล้ว แต่มันอยู่ตามห้วยหนองคลองบึงธรรมดาก็เป็นที่กักเก็บน้ำนั่นก็ไม่มีปัญหาแต่มันล้น ล้นค่าแค่ล้นสปินเวย์ขึ้นมาแล้วเวลานี้ เขื่อนลำพะเพิงเขื่อนลำตะคองเขื่อนใหญ่โคราช สามสี่เขื่อน นี่ก็ออกมาจากการประกาศของทางราชการก็ประกาศเพื่อยัง ประกาศเพื่อให้ตาเตรียมอยู่ผู้ท้ายน้ำ เพราะ หน้าเขื่อนกักเก็บไว้บ่ไหวแล้วฝนก็ยังสิ ตกอีกเยอะอยู่มันก็เลย กลายเป็นปัญหาน้ำเกินหรือว่าน้ำท่วม ยังความสภาพของ ขาดสภาพคล่องเพราะถนนมิตรภาพ สัญจรไปมาทุกคนก็คล่องตัว รถเล่าหลายขับมาแล้วก็มาก็เกิดติดขัดติดข้าตามสภาพจราจรแต่เวลานี้พื้นผิวจราจรกลายเป็นที่ชงถึงนอกถึงน้ำ กลายเป็นอุปสรรคสำหรับ การเดินรถ รถต้องการความ ปกติของถนนแต่นี่ผิดปกติพอน้ำท่วมกลายเป็น สถานที่สัญจรของเรือพุ่น อืม แต่ก็ยังจำเป็นเพราะอย่างเพราะหยุดยานพาหนะที่เขาใส่อยู่ประจำก็คือรถล่า นั่นแหละช่างเกิดการระส่ำระสายเป็นปัญหาของ ความเป็นปกติของมนุษย์ของคน สร้างความลำบากให้ไผละเป็นเจ้าเป็นจอมนะธรรมชาติว่า ธรรมชาติอุตุเกิดจากฤดูเดี๋ยวนี้เรียกว่าสันท่านได้สิ้นกลิ่นอายของฝน ฟ้าฝนชนะท่าตกมาที่ ไปก้าวตัวพญาแถนเทวารักษ์กับบ่ได้ นั่นเป็นคติที่ฝนมาตกก็เสิร์กนางแมวนะฮะขอฝน มันแรงก็ขอฝนขอฝนจากพญาแถน โบราณกาลคนพาดเอาบุญบั้งไฟ บุญบั้งไฟจุดบั้งไฟนะ ส่งข่าวสารไปถึงพญาแถนเขาว่า เขายังเห็นบั้งไฟบุญเดือนหก จุดบั้งไฟกันทั้งภาคอีสาน ตามคติก็คือส่งข่าวสารไปสู่พญาแถนให้พญาแถนเตรียมการว่า ใกล้ฤดูหว่านกล้าใกล้ฤดูเพาะชำใกล้ฤดูทำไร่ทำนาต้องการน้ำฝนเด้อ พญาแถนสิบันดาลท้าววิรุฬหก ให้มาจัดการงานหน้าที่ของงานหน้าที่ของ เทวารักษ์แต่ละ หมู่แต่ละเหล่า มาจัดการเนรมิตบันดาลให้ฝนตกต้องตามฤดูกาลฟ้าฝนชลท่าตกมาพอเหมาะพอดีสำหรับทำการเกษตรนั่นตะกอนก็เป็นพ่อปนัน แต่สมัยนี้วิทยาการมันจะเลื่อนขึ้น บั้งไฟก็เลยการเปกลายเป็นการพนันไปบ่ได้มีคติมุ่งหวังให้บอกข่าวสารไปถึงพญาแถนแล้ว จุดมัดมือก็ได้เพราะอย่างเพราะมันไม่ได้ต่ำกว่าเก่าใส่แมลงอัด มันง่ายขึ้น เป็นเรื่องของสมเลเทเมาเป็นเรื่องของ กำไรขาดทุนเป็นเรื่องของการพนันขันต่อไป นั่นอบายมุขมันแทรกซึมเข้าไปได้ทุกวิธีทางสำหรับคนไทย แนวละเหลี่ยมมันหลายแนว เล่นได้มัด เล่นที่น้ำเล่นโผเข้าเล่นเอาเงิน เล่นเอาบ้านเอาเมืองพนันกันขันต่อ โบกไพ่ไข่สกาพาปัญหามาแข่งเบียบปันขันงุ่มวิธีเล่นของคนไทยเฮาคนอีสานเฮาแนวเล่นแนวละเล่น มีแต่แนวเล่นเล่นเพื่อความเพลิดเพลินเล่นเพื่อความสัมพันธภาพเล่นเพื่อความ จริงจังเอารัดเอาเปรียบ ประสงค์ทรัพย์ นั่นแหละนั่นแหละเอาไปมากก็สิ้นทรัพย์เสียทรัพย์เพราะอย่างเพราะ อบายมุขไม่เคยพาผู้ใดเจริญ มุขปะทะ <coughs> ปากทางไปสู่ความวิบัติชิบหาย นั่นแหละปากทางไปสู่ความวิบัติความชิบหายก็คืออบายมุขเพิ่นว่า อบาย อบายก็คือทางไปสู่ความ ก็คืออบาย มุขปะทะก็คือปากทางช่องทางไปสู่ความชิบหายวายป่วงก็คือ ดื่มน้ำเมาเล่นการพนัน สนเสียห้าสำเร็จเทเมาทั้งหลายเกียจคร้านทำการงานคบคนชั่วเป็นมิตร <coughs> นั่นเป็นข้าวในธรรม เกียจคร้านทำเกียจคร้านทำการงานทั้งนอกธรรมดาธรรมดาก็เป็นความ สิ้นความเสื่อมความวิบัติอย่างหนึ่ง คบคนชั่วเป็นมิตรดื่มสุรายาเมาเล่นการพนัน ลักษณะ การทั้งสี่ล่ะเพื่อให้งดเว้นเพราะอย่างเพราะเป็นช่องทางความเสื่อม ช่องทางของความเจริญก็ตรงข้ามกัน นี่ความวิริยะอุตสาหะภาคเพียรขยันหมั่นเพียรในการประกอบสัมมาชีพ คบบัณฑิตเป็นมิตรเป็นสหาย งดเว้นละเว้นจาก ช่องทางของคำว่าอปายะ ไปสู่อบาย วายมุขมุขปะทะไปสู่อบายเพิ่นก็ให้งดเว้น หลีกไป เท่านั้นโยชน์เท่านี้โยชน์ ก็พอสิหลีกได้เพิ่นว่าแต่หลีกอันธพาลมันหลีกยากเพราะอย่างพาลชนทั้งหลายมันอยู่ภายในจิตในใจมันยังกลั่นเข้ามากลับเข้ามาคำว่าเอหิ พาละพาลชนทั้งหลายพระพหลีก คนพาล หลีก เว้นจากการพนันหลีกเว้นจากยาเสพติดหลีกเว้นจากสำเร็จเทเมาหลีกเว้นจากคนชั่ว ผลสุดท้ายอยู่ภายในเขาซะเองกลายเป็น ภาละกลายเป็นพาล ตราบใดที่มีพาลอยู่ภายในจิตในใจตัวนั้นล่ะตัวปัญหาก่อกวนเจ้าของอยู่เป็นนิจ เพียงว่าพินิจพิเคราะห์แล้วพิจารณาเบิ่งแล้วผลสุดท้ายก็ต้องกลับเข้ามาย้อนมาเบิ่งตัวตน ตัวเจ้าของก็เกียคาลาล้านตัวเจ้าของเป็นอันธพาลซะเอง เมื่อว่าสิคบคนพาลล่ะแต่มันพาลชนอยู่ภายในจิตในใจมันก่อกวนวกวุ่นวุ่นวายอยู่ภายในจิตในใจเฮ็ดให้เฮา กระเพื่อมอยู่ตลอดเวลาคือหยังคืออันธพาล มันก่อกวนขึ้นมาขี้เหือนนี่ขั้นอยู่บ่ฮู้จักหม้อง เวลาเวลาขั้นบ่มีหม้องสิเก่า ขั้นอยู่ทั่วไปผลสุดท้ายปั๊บก็ กลายเป็นเวอะวะด้วยบาดแผลพะหยังเพราะมีแต่เก่าเก่าแต่ขี้เหี้ยนอยู่หั่น มัดถีบมัดแดนมีแต่ขี้เหี้ยนเตรียมโตอันนี้คือกันล่ะ พิจารณาเบิ่งเจ้าของ เพิ่นยังว่า ตีออกไปทางนอก ระวังอย่าได้เจอคนพาลผลสุดท้ายพาลชนอยู่ภายในซะเองก็คือหยังคือความละโมบโลภมาก ความเห็นแก่ตัวความเห็นแก่อยากความเห็นแก่ได้ ความทะเยอทะยานอยากเอารัดเอาเปรียบเจ้าของนั่นแหละเบื้องต้นเพราะหยังเพราะผู้อื่นบ่รู้จัก เฮาเพ่ง เล็งที่สิเอา อวิชชาเพ่งเล็งที่สิเอา เพ่งเล็งที่สิเอาเพ่งเล็งที่สิเอารัดเอาเปรียบมีแต่ความโลภละโมบโลภมากเป็นเจ้าเรือน ผลสุดท้ายบ่มีผู้ใดมารู้จักนำเฮาเฮาขุ่นข้องหมองมัวอยู่ภายในจิตในใจเฮาอยู่ตลอดเวลาเพราะหยังเพราะมันบ่ปกติจิตผิดปกติจากมนุษย์มนา มนุษย์มนาเขามีสัมมาปฏิบัติมีความสงบระงับมีความสงบเสงี่ยมหิริโอตตัปปะ ขันติโสรจะเป็นธรรมของมนุษย์ มีความอดความกลั้นความอดความทน มีความสงบเสงี่ยมเป็น พื้นฐานของกิริยาการของมนุษย์ กลายเป็นผิดปกติจากหลักธรรมก็คือหยังคือความทะเลทะลักล้นหรือความทะเยอทะยานอยาก อยากจนกระทั่งหาความพอเหมาะพอดีบ่ได้ อยากอยู่ตลอดเวลาเวลาและกลายเป็นคนอัตคัดขัดสน ทั้งๆมีความอุดมสมบูรณ์อันนั้นก็พออันนี้ก็พอมีอันไหนก็พอมีอยู่แต่เพียงแต่ว่าความทะยานอยากภายในจิตใจมันบ่ให้พอ ปากทอหูเข็มนี่ท้องไปได้ท้องทอภูเขา ท้องทอภูเขาปากทอหูเข็มเปรตชนิดหนึ่งเพิ่นว่าเปรตชนิดหนึ่งเป็นจังซั่นเพราะหยังเพราะเหมาะสำหรับจิตประเภทนั้น จิตประเภทอยากว่ามีเมืองพ่อกินอยู่ตลอดเวลาเอาผลสุดท้ายปั๊บมันเลยได้บันดาลให้ธรรมชาติของกรรมก็เลยมาตกแต่งให้ก็คือกลายเป็นทรมาน ทรมานเพราะหยังเพราะผิด ผิดมนุษย์มนาผิดมนุษยธรรม ในร่างของมนุษย์มาแล้วแทนที่สิปฏิบัติตามความเป็นจริงตามมนุษยธรรมมีความเมตตาเลี่ยรอบมีความสงเคราะห์สงหานั้นปกติของมนุษย์ต้องเป็นสัน ของมนุษยธรรมมันพาให้บำเพ็ญอย่างสั่นดำเนินมาอย่างสั่นผิดมนุษย์มนาคือความเอารัดเอาเปรียบละโมบโลภมากมีแต่ความโกรธาเกลียวโกรธเค้นขัดสามารถจะเฮ็ดได้หมดเฮ็ดได้หมดสุแนวในภาคอันธพาล ผิดแผกแตกต่างไปจากคุณธรรมของมนุษย์ ผลสุดท้ายกรรมก็เลย ยก อัตภาพของเปรตประเภทนั้นมาให้สำหรับ จิตประเภทนั้น เพราะหยังเพราะว่าความเป็นมนุษย์นี่บ่ได้โดน เป็นตามวาระที่มี อุปธรรมกรรมดูแลรักษาอยู่พ่อมด ตัดรอนหรืออุปฆาตกรรมโดยความเจ็บไข้ได้ป่วยหรือความอุบัติเหตุอย่างใดอย่างหนึ่งหรือว่าอยู่ ไปอยู่ไปมันล้นขวน ชราภาพมันล้นขวนอยู่แปดสิบปีเก้าสิบปีร้อยปีมันล้นขวน ก็ยุติซ้ำนั่นขีดเส้นใต้ได้ซ้ำนั่นผลสุดท้ายก็ไปสู่อบายเพราะหยังเพราะมีแต่ความละโมบโลภมากมีแต่ความขี้ตนีที่เหนียวมีแต่ความเอารัดเอาเปรียบแข่งแย่ง อยากรู้จักประมาณตนธรรมชาติเขาเลยไปให้ร่างของประเภทนั่นล่ะประเภทเปรตประเภทนั่นล่ะประเภทอยากกินได้เอากินกินได้ก็บ่อิ่มเพราะหยังพอท้องท้องภูเขานี่ นั่นแหละมันสิได้ สำนึกโทษเห็นโทษ เป็นสถานที่ลงโทษของจิตประเภทที่ว่าขาดคุณธรรมบ่มีมโนธรรมบ่มีมโนสำนึก เพิ่นจึงให้สำนึกในความเป็นธรรมชอบธรรมในขณะที่เฮามีประโยชน์กับเจ้าของสร้างประโยชน์ในเจ้าของในขณะที่มีสติมีปัญญามีองค์ประกอบคือกายและจิต กายกับกายของมนุษย์เป็นกายที่ประเสริฐสุดในการเวียนว่ายตายเกิด บ่มีกายใดสิเหมาะสมยิ่งกว่ากายมนุษย์เห็นได้ชัดตามหลักของความเป็นจริงที่พระธรรมที่พระท่านพระองค์ท่านตรัสมาพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ พระพุทธเจ้าทุกพระองค์มาเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านเป็นล้านล้านพระองค์นี่มาตรัสรู้ยังโลกมนุษย์มันผู้ว่าขนาดนั้น เพิ่นพระองค์ท่านแต่ละพระองค์มาเป็นมนุษย์มาเป็นคนคือจังได๋เฮานี่ แต่ความเพียบพร้อมของบุญญาธิการที่พระองค์ท่านสั่งสม เพียบพร้อมโดยบุญญาธิการคือบารมี สร้างบุญจะเป็นบารมีบารมีสิบทัศสามสิบทัศพระพุทธเจ้าทุกพระองค์สมสมสมบูรณ์หมด สมบูรณ์หมดแล้วจนทั้งไม่จำเป็นต้องไปสร้าง เรื่องขึ้นชื่อว่าบารมีแต่ก็ยังขั้นตอนคือตรัสรู้ พระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์พระทัยทุกดวงก่อนสิเป็นพระพุทธเจ้าต้องมีการตรัสรู้ ตรัสรู้ก็ไม่ได้ศึกษามาจากสำนักใดเพราะ พุทธพุทโธสยามผู้ผู้ตรัสรู้เองโดยชอบ เป็นผู้ตรัสรู้เองเป็นผู้รู้เองเห็นเองเป็นผู้บำเพ็ญเองเพียรเองเป็นผู้กระทำเองนั่นเลยว่าสำเร็จกิจรวบรวบรอบรวบรวบยอด คำว่าสัพพัญญูสัพพัญญุตญาณเกิดจากความ ประพฤติปฏิบัติของพระองค์ท่านเองเบื้องต้นจึงได้ว่าสั่งสมสั่งสมอุปกรณ์ หาอุปการะคุณสำหรับการเป็นสยามผู้กลายเป็นพุทธพุทโธจนกระทั่งถึงถึงพร้อมโดยบุญญาธิการถึงสมบูรณ์สมบูรณ์โดยพระ เรียวสหภาคเพียรทุกอากัปกิริยาทุกประการที่พระองค์ท่านบำเพ็ญเสียสงไขยแสนมหากัลป์บางพระองค์บางพระองค์กับสี่แปดอสงไขยบางพระองค์กับบางประเภทพระพุทธเจ้าบางประเภทบำเพ็ญบารมีถึงสิบหกอสงไขยก็เคยมี นี่เรียกว่า อธิกรณ์ ที่สีอุปการะที่มาเป็นพระพุทธเจ้ามีหลายประเภท วิริยาธิกะสัทธาธิกะปัญญาธิกะอธิกรณ์อธิกรณ์อธิกะปัญญาธิกะพระพุทธเจ้าประเภทชั้นเลิศ วิริยาธิกะสัทธาธิกะเรียกว่าปานพระพุทธเจ้ายังแยกแยะไปหลายประเภทอีกทั้งในต่างศักดิ์ต่างสถานะฐานะแต่ความ บริสุทธิ์อันเดียวกัน ความบริสุทธิ์ผุดพองหนึ่งอันเดียวกันเป็นธรรมชาติที่สำรอกกิเลสตัณหาสวะออกจากพระทัยสมบูรณ์หมดเพียงแต่ว่า คุณสมบัติ ก็ยังนักดาราศาสตร์เขา พยากรณ์ดวงดาวนั่นล่ะดาวใหญ่ดาวน้อยดาวอยู่ไกลอยู่ไกล ดาวฤกษ์ดาวเคราะห์ เต็มยุดจากท้องฟ้าจักรวาลนี่ต่างฐานะ กัน นั่นแหละเขาก็พยากรณ์เห็นว่าความใหญ่ความน้อยมาจากไสมาจากธรรมชาติของสิ่งที่มาก่อเป็นมวลสารของดาวดวงนั้น อันนี้คือการละพุทธานุภาพที่พระองค์ท่านมาตรัสรู้มาเป็นพระพุทธเจ้าแต่ละพระท่านแต่ละท่านแต่ละพระองค์ ต่างกันต่างกันโดยศักยภาพต่างกันโดยคุณภาพตามสัตยาธิฐานที่พระองค์ท่านปรารถนาปรารถนาบางพระองค์ต่างกัน บางพระองค์ท่านปรารถนาประมาณนั้นประมาณนั้นก็สร้างขึ้นมาได้ประมาณนั้นเรียกว่า ต่างศักดิ์ต่างฐานะฐานะ แต่ที่สุดของที่สุดก็คือมีพระประสงค์เดียวกันก็คือเมตตากรุณาดูสงสารแก่สรรพสัตว์ จังในมาตรัสรู้จังในมาสั่งสมบุญญาธิการกระทั่งกลายเป็นความถึงพร้อมมาตรัสรู้แล้วก็สอนไผเลย อยู่ซื่อๆบ่เป็นแล้วบัดนี้เพราะหยังเพราะทำหน้าที่ของพุทธกิจ พุทธกิจห้ามึงดูกิจธุระของพระพุทธเจ้ายิ่งใหญ่กว่ากิจธุระของคนทั้งหลายทั้งปวง คนทั้งหลายทั้งปวงนี่ทำหน้าที่การงานทำแน่นอนเฮ็ดแนวนี้อันนั้นเรียกว่ายากว่า เหนื่อยบ่ล้าสำหรับพระพุทธเจ้าแล้วบ่ได้อยู่ ตามอัธยาศัยของพระองค์ท่านเด้ ถ้าเช้าจนค่ำถ้าตื่นจน หลับได้รับ นอนพักผ่อนตามวาระส่วนหลายเนี่ยทำงาน พระองค์ท่านมาเพื่อโปรดเวไนยสัตว์โปรดเวไนยชนออกจากห่วงโอฆะกันดารออกจากแหล่งที่ว่ามันติดมันขัดของข้าอยู่ใส่พระองค์ท่านไปปลด คอยปลดคอย ซอยปลดเปลื้องออกจาก อุปทานยึดมั่นปลดเปลื้องออกจากความลุ่มหลงงมงาย ให้กลายเป็นผู้ รู้ยิ่งเห็นจริงตามความเป็นจริงสำหรับสาฐานะอัฐานะ อย่างเช่นอัครสาวกโมคคัลลาสารีบุตรจังสิ พระองค์ท่านก็ยกย่องเป็นเอตทัคคะผู้เลิศในทาง มีสติปัญญาวิชาความรู้ที่อยู่ในจิตใจของสารีบุตรรองจากเฮาตถาคตนั่นฝ่ายปัญญา ฟังของอิทธิฤทธิศักดานุภาพ พระองค์ท่านมี สมบูรณ์หมดรองจากเฮาตถาคตก็มีโมคคัลลานะเพิ่นเรียกว่าอัครเบื้องซ้ายขวา สำหรับสมณโคดม องค์ปัจจุบันที่ผ่านไป สองพัน กว่าปีนี่เรียกว่าอัครสาวกก็คือโมคคัลลาสารีบุตร ทิสาโกริตะแต่ สององค์นี้ก็บ่ได้ได้ด้วย ความลำเอียงจาก ศาสดาองค์ใด ได้ขึ้นมาด้วยความชอบธรรมเพราะอย่างเพราะตั้งสัจจะอธิษฐานสันนิ อธิษฐาน ตั้งสัจจะอธิษฐานแล้วก็สร้างสมบุญญาธิการสร้างบารมีมาหลายกับหลายกันถือกันกว่าจะได้มาเป็นอัครสาวก นั่นแหละลักษณะแต่ละ ตำแหน่งแต่ละตำแหน่ง เพิ่นได้ตำแหน่งเพราะอย่างเพราะความมุ่งมั่นทุ่มเทเห็นแม้แต่ พุทธภูมิเองก็เถอะ พระองค์ท่านก็มาตรัส พระองค์ท่านเสียสละอรหัตภูมิ เสียสละความเป็นผู้ รู้ตาม พระโอวาทของพระพุทธเจ้าเรียกว่าสาวกสาวิกาแต่พระองค์ท่านประสงค์อยากจะเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์หนึ่งซะเอง จึงได้เสียสละรสเปรี้ยวกินหวานแทนที่สิเอาข้าวเปลือกกำนั่นไปโปรยหว่านเพื่อสิเก็บเกี่ยวเพื่อสิหุงต้ม เอามาหุงต้มกินแล้วมันก็สิอิ่มสำหรับปากท้องเจ้าของในขณะนั้นเพราะมีข้าวเปลือกข้าวสารประมาณหนึ่ง แทนที่พระองค์ท่านสิไปสีไปหุงไปต้มขึ้นมาก็สิสำเร็จในความอิ่ม แต่นี่พระองค์ท่านเอาไปโปรยหว่านเพื่อเป็นพืชพันธุ์ธัญญาหารให้เป็นการ โปรยหว่านเพื่ออย่างเพื่อกุลบุตรสุดท้ายภายหลังผู้เกิดมาใหญ่รุ่นเห็นจังได๋สิพ่อ เห็นได้สิพ่อเห็นจังได๋สิเห็นพระพุทธเจ้าอุบัติขึ้นมามีกาลมีสมัยเท่านั้นเดือนเท่านี้ปีก็จางไปจางไปจาง นี่พระ ตำรับตำราที่มันกล่าวไว้ในคัมภีร์นั่น เป็นพยากรณ์การพยากรณ์ พยากรณ์ว่าศาสนาการศาสนาการสิยุได้ประมาณนั้นประมาณนั้นประมาณ ห้าพัน ปีจากนั้นสิเวลาเสื่อมทรามไป ในลักษณะตามกาลตามสมัยที่เพิ่นบัญญัติไว้กล่าวไว้นะก็กล่าวไว้อีกแบบหนึ่งอีกแบบหนึ่งก็ยังกล่าวไว้เป็นกำลังใจตราบใดที่ยังมีผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรมอยู่ธรรมย่อม โลกย่อมบ่ว่างเว้นจากผู้ทรงธรรมผู้ มีธรรม โลกนี้จะบ่ว่างบ่เว้นจากผู้มีธรรมผู้ทรงธรรมเพราะหยังตราบใดที่มีคนประพฤติปฏิบัติตามธรรมสมควรแก่ธรรมเพิ่นว่าจั่งซั้นเด้ อันนี้ก็เป็นเหตุผลประเภทหนึ่งอีกอย่างหนึ่งก็คือการพยากรณ์ว่าเท่านั้นปีเท่านี้ปี ห้าพัน ปีศาสนาการสำหรับสำหรับโคดมสิหมดไป ลักษณะนี้เพิ่นก็เว้าอีกคติหนึ่งแต่คติหนึ่งก็คือเอาความเป็นจริงของการสัมมาปฏิบัติ ตราบใดที่ยังมีการ หาฟืนเติมเชื้ออยู่นี่ตราบนั้นสิบ่ได้ขาดความอบอุ่นขาดฟืนขาดไฟขาดเปลวไฟจากเตา เพราะเตามีเปลวไฟเพราะหยังเพราะเชื้อเพลิงคือฟืน ตราบใดที่มีฟืนมีถ่านอยู่นี่ไฟบ่ดับ สิต้องหุงต้มทำกินก็เฮ็ดได้ตลอดเวลาเพราะหยังเพราะ พ่อครัวยังเติมเชื้อฟืนเชื้อไฟอยู่เติมฟืนเติมถ่านอยู่ตลอดเวลา ในลักษณะเดียวกันคือ สัมมาปฏิบัติตราบใดที่ยังมีผู้ประพฤติปฏิบัติตามธรรมสมควรแก่ธรรมนี่ผลย่อมมีแก่ ผู้ประพฤติ โลกนี้สิบ่ว่างเว้นไปจาก ผู้ทรงธรรมวางสั่น เอาละพร
หน ทางแห่งพุทธะคือทางสายกลางอันเบิกบานให้อยู่กับคืนวันคือปัจจุบันอย่างตื่นรู้